เดอะไอคอนกรุ๊ป บอสพอลร้องไห้หนักในรายการโหนกระแส สวัสดี เอฟ ซี ช่องตั๋งตูดตูด channel
อืม
ปล่อยของไม่ได้เลย แล้วเงินก็ไม่ได้คืนให้ยายสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมทีนี้ก็เขาก็เครียดหนักเรื่องเงินมากมากเลยครับเขาก็พยายาม
ครับ
พยายามที่จะหาเงินคืนให้ยายให้ยายให้ได้ครับ ของที่เขาส่งให้ผมมาก เหมือนเหมือนประมาณว่าจะให้ผมมาระบายด้วย แล้วผมก็ไม่ระบายไม่ได้ ก็เลยมากองอยู่ที่นี่แล้วก็หมดอายุ ครับแล้วก็เขาก็อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ไม่ไหวแล้ว
อืม
เขาก็วิดีโอคอลมาหาผม
วิดีโอคอลไปหาคุณเนาะ
ว่าเออถ้ามาหาผมว่าเขาอยู่พะเยาไม่ได้แล้ว เพราะว่า เพราะว่าเหมือนว่าไม่มีเงินให้ยายอะครับ อืมยายก็เร่งรัดเร่งว่าเออทำไมไม่ได้เงินสักทีจะขอกลับมาอยู่นครสวรรค์ผมก็ว่าเออมันมันไม่น่าได้แล้วล่ะเพราะอืมมัน เพราะว่าลูกค้าก็น้อยอะไรก็น้อยไงครับก็เลยบอกว่าเออมาไม่ได้แล้วล่ะ อืม ก็เขาก็บอกว่าถ้ามาไม่ได้ก็เป็นหนทางสุดท้ายแล้วที่เขาจะเขาจะปีเอ่อที่พึ่งสุดท้ายแล้วที่เขามาไม่ได้เขาก็ขอตายตรงนี้เลย ครับเขาขอตายให้ผมดูเลยเขาก็จัดท่าตายก็กินยาซัดยาฆ่าหญ้าไปเดี๋ยวนั้นแล้ว
อืม
ครับวิดีโอคอลมาให้ผมแล้ววิดีโอยังอยู่แต่ว่าตอนนี้มันหมดอายุแล้ว
ครับ
ครับก็ประมาณนั้นครับหลังจากนั้นมาเขาก็ตายเลยครับ
ก็ ครับก็สุดท้ายคือแกเสียชีวิตนะฮะนี่ปี
ค่ะ
ใช่ครับผมเป็นคนสุดท้ายที่เห็นนี่นะครับ
ไหนฮะ ครับปีปีไหนฮะปีไหนฮะ
ปีห้าหกห้าหกห้าค่ะ
ปีห้าปีหกห้าครับ
ครับปีหกห้าเนาะ